สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ หนูน้อยพาพ่อแม่พี่น้องมาตามต่อลาวพัฒนา แอดกาแฟดำกับอาจารย์โชคประทานพรเด้อท่านผู้ชมคลิปนี้ร่วมสองสำนักเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะเอาท่านผู้ชม มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับ งวดที่ผ่านมาแอดกาแฟดำ เจาะแตกอีกแล้วท่านผู้ชม แอดกาแฟดำเจาะแตกจากงวดแล้วเหรอท่านผู้ชม2หรือ3งวด 2-3งวดนี่ละท่านผู้ชม แอดกาแฟดำเดินดีเด้อท่านผู้ชมงวดนี้อย่าเผลออย่าพลาดท่านได้เข้าเกาะติดท่านนั่นไว้เด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์แอดไลน์สแกน QR code เด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มไลน์ฟรี แอดไลน์สแกน QR code เข้ามาได้เลยนะคะอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามานำเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะงวดนี้ แอดกาแฟดำได้เด่นตัวใดแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางแอดกาแฟดำเด้อค่ะเด้อแล้วก็ อาจารย์โชคประทานพรนะคะ เด่น วันนี้แอดกาแฟดำได้เด่น1เด่น1รอง7จับคู่มี16 17 18 19 37 57 67 87โอ้ท่านผู้ชมงวดนี้หนูน้อยมักเลขน้ำแอดกาแฟดำอีกแล้วดิท่านผู้ชมเลขงามเนาะค่ะเนาะ ติด7ไหมท่านผู้ชม เบิ้ล กันเบิ้ลท่านผู้ชม กันเบิ้ลมี 11 33 และ 77 สิเบิ้ลบ่ท่านผู้ชม สามตัว สามตัวมี 416 318 737 และ 357 แอดกาแฟดำท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เด่น 1 รอง 7 นะคะ หนูน้อยมัก 7 หลายกว่า 1 เด้อท่านผู้ชม หนูน้อยมัก 7 ท่านผู้ชม มักเลขนำแอดกาแฟดำ แอดกาแฟดำเป็นตาเจาะแตกอีกแท้ท่านผู้ชม ถ้า 7 มา 17 37 57 67 87 77 มัก 7 เด้อท่านผู้ชม แอดกาแฟดำตอนนี้เดินดีเด้อท่านผู้ชม ต่อมา อาจารย์โชคประทานพรท่านผู้ชม ของอาจารย์โชคงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อท่านผู้ชม เอาสู่กันต่อท่านผู้ชม เก็บเกี่ยวข้อมูลเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชม ทุกคลิปวิดีโอแอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก่อนสิตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุน พ่อแม่พี่น้องพิจารณาดีๆเด้อค่ะเด้อ เงินในกระเป๋าของท่านนะคะ แอดมินหนูน้อยนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น นำเสนอพอเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกให้พ่อแม่พี่น้องเลือกเอาเด้อค่ะเด้อ ท่านใดเข้าตามท่านนั้นท่านผู้ชม ชุดสามตัวของอาจารย์โชคตั้งแต่หนูน้อยว่างมายังบ่ทันได้ผ่านจักงวดเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ท่านผู้ชม ติด 7 หนูน้อยมักอยู่ท่านผู้ชม เลขอาจารย์โชค สามตัวบน 584 574 572 573 และ 582 งามอยู่เดิท่านผู้ชม ติด 7 ติด 8 เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ไว้พิจารณาท่านผู้ชม มักค่อยจัด ขัดเลื่อนผ่านเด้อท่านผู้ชม สำหรับต่อมา ชุดสองตัวบนล่างของอาจารย์เด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาหลุดเนาะท่านผู้ชม มาเบิ่งงวดนี้กันเลยเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ได้เด่น 7 กับ 8 นะคะ เด่นบนล่างเด้อท่านผู้ชม จับคู่มี 85 84 83 82 75 74 73 72 และ 45 บนล่างไปกลับด้วยนะคะ ชนกับของแอดกาแฟดำอยู่เด้อท่านผู้ชม ติด 7 เลขงามอยู่เนาะท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางอาจารย์โชค เอา สำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณแนวทางร่วมทั้งสองท่านเด้อค่ะเด้อ ของอาจารย์โชค แล้วก็แอดกาแฟดำ เอา สำหรับท้ายคลิปนี้ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่จะสั่งกาแฟ ยาสีฟันเด้อท่านผู้ชม สบู่บ่มีของส่งเด้อค่ะเด้อ สบู่หมดแล้วท่านผู้ชม บ่มีสต็อกแล้ว บ่ทันได้สั่งมาอยู่ท่านผู้ชม ตอนนี้มีพร้อมส่งคือกาแฟกับยาสีฟันเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจกาแฟเนาะค่ะเนาะ เป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ มีโมโนกับขาวชะงุ้ม โมโนสกัดจากเห็ดหลินจือ ปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่น โมโนช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณ ทานได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเด้อท่านผู้ชม สำหรับกาแฟ ส่วนขาวชะงุ้มสกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิด เถาวัลย์เปรียงสกัด เถาเอ็นอ่อนสกัด และเถาเมื่อยสกัด ช่วยบรรเทาอาการ แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชา เส้นเอ็นยึดนะคะ กล่องละ 260 บาท บรรจุในกล่อง 15 ซอง สองกล่องส่งฟรี แล้วก็ยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือ และว่านหางจระเข้ ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 7 ขวบขึ้นไปนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเนาะค่ะเนาะ อย่างเช่นปวดเหงือก ปวดฟัน ปากเป็นแผล ปากร้อนในบ่อยๆ นะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนแหน่เด้อค่ะเด้อ เอา ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อย มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ